สวัสดีครับผมกินเที่ยวคุยกับกั๊มครับ วันนี้ครับผมไม่ได้ไปเที่ยวแล้วผมก็ไม่ได้ไปกิน แต่วันนี้ผมจะมาซักผ้าครับ วันนี้เป็นการรีวิวซักผ้าขาว คุณเคยมีปัญหาไหมสมมติว่าคุณมีเสื้อตัวโปรดตัวหนึ่งที่คุณเก็บไว้นานมาก แล้วเสื้อตัวโปรดของคุณตัวนั้นเนี่ยมันมีสภาพแบบนี้ครับคุณดูสภาพเนี่ยมันก็จะมีคราบเหลืองรอบๆตัวครับ มันเกิดจากการเก็บ มันเกิดจากคราบกระสอบ หรือว่าเป็นเสื้อของคุณเองที่คุณแบบเก็บไว้นานมาก มันก็จะมีคราบเหลืองแบบนี้อ่ะคุณดูบริเวณคอด้านหลัง เห็นคราบเหลืองแบบนี้ครับ นี่ครับเหลืองเหลืองไปทั้งตัวเลย ตัวนี้คือเสื้อขาวที่เหลืองไปทั้งตัว จากด้านหน้าตรงครึ่งกลางนี่ก็แบบจะมีเนี่ยครับเป็นคราบกระสอบที่เก็บมาจะเห็นว่ามันเหลืองหมดเลย แล้วปรากฏว่าไอ้เสื้อตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้ไฮเตอร์อย่างเดียวอะเอาลงไปซัก มันก็ยังไม่ขาว มันก็ยังมีคราบเหลืองอยู่ แล้วใช้สบู่ซักผ้าขาวขยี้ยังไงก็ไม่ออก วันนี้ผมจะมาลองซักผ้าขาวอันนี้ครับ ในวิธีของผมดูว่าจะขาวไหมลองดูกันนะครับ อุปกรณ์อย่างแรกที่เราต้องมีคือ 1กะละมังครับ ที่ขนาดใหญ่พอที่จะใส่เสื้อไป แล้วให้น้ำมันท่วมได้ 2. ที่คีบครับแบบที่คีบแบบนี้ ไว้คีบ อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าครับ อันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ อันเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่าไฮเตอร์จะทำให้เสื้อที่เราซักเนี่ยมันมีกลิ่นที่แบบเราไม่ค่อยชอบแบบกลิ่นเคมี แล้วก็ทำให้เนื้อผ้ามันแข็งกระด้างเกินไป ตัวนี้ช่วยปรับสภาพได้ และสุดท้ายครับเป็นน้ำยาซักผ้าขาว อันเนี้ยผมใช้ผมเรียกว่าเป็นไฮเตอร์มาเลตัวนี้คือตัวที่ใช้อยู่นะครับ แต่เกิดว่าที่บ้านใครไม่มีจะใช้เป็นแบบว่าไฮเตอร์ของบ้านเราก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเติมน้ำให้เต็มกระมังเลยครับผม อันนี้ให้คุณเปิดเตาแก๊สครับ แล้วเอากระมังตั้งไปเลย แบบนี้ โอเค แล้วเราก็รอจนกว่าน้ำจะเดือด ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับผมเราเริ่มใส่ได้ ปริมาณที่ใส่นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มตรงนี้เนี่ย ผมจะใส่ไปประมาณ2ฝาครับ 1ครับ2ครับ น้ำยาซักผ้าครับ เราใส่ปริมาณเท่ากันคือประมาณกะเอาว่าประมาณ2ฝา อ่ะโอเค อันนี้คือน้ำยาซักผ้าขาวนะครับหรือที่เรียกว่าไฮเตอร์ เราใส่ในปริมาณที่เท่าๆกันคือประมาณ2ฝาใช่ไหมครับ2ฝาครับ เราก็คนให้มันเข้ากัน แล้วเราก็นำเสื้อครับที่มีคราบเหลืองแบบนี้ จุ่มแช่ลงไป กดครับ กดให้น้ำเนี่ย มันท่วมเสื้อของเราเลยครับ พอกดเสร็จปุ๊บ คุณกลับด้าน ค่อยๆกลับด้านครับ ให้ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง มันโดนให้ทั่วๆครับ ในส่วนการต้มตรงนี้เนี่ย เราใช้เวลาประมาณ 5 นาที แต่ใน 5 นาทีนี้คอยกลับด้านผ้าเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสื้อตัวนี้สีสกรีนจะลอกออกไหม แล้วเสื้อจะขาวสะอาดจริงหรือเปล่านะครับ ครบเวลาแล้วครับผมเอาผ้าที่แช่ตรงนี้นะ เอามาใส่อีกกระมังนึงเพื่อที่จะเอาไปล้างน้ำเย็น ขั้นตอนนี้ครับบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะล้างน้ำเย็นเนี่ยประมาณ4รอบเพื่อให้เอาพวกไฮเตอร์แล้วก็ผงซักฟอกทุกอย่างออกไปประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงเนี้ย ผมจัดการเสร็จแล้วผมจะไปตากแล้วดูซิว่าจะออกมาได้ขาวขนาดไหนโอเค มาตอนนี้คือช่วงเวลาที่เราจะมาดูกันว่าน้ำยาซักผ้าขาวของมาเลย์ยี่ห้อนี้ ซักเสื้อที่มีคราบสกปรกได้สะอาดแค่ไหนตอนนี้คือเสื้อที่แห้งแล้วนะครับลองดูก่อน จากจุดแรกครับตอนแรกเนี่ยเสื้อตัวนี้มันจะมีคราบบริเวณคอครับ บริเวณไหล่ครับในด้านหน้าแล้วก็ ตรงกลางตัวครับช่วงนี้จะมีคราบ บริเวณนี้กับบริเวณนี้ ถือว่าออกได้ดีเลยนะครับ และด้านหลังบริเวณรอบๆคอตรงนี้ครับ กับช่วงครึ่งตัวนี่จะเหลืองไปหมดเลยนะ ตอนนี้คือบอกเลยว่า อันนี้ถือว่า เอาคราบเหลืองออกได้หมดแล้วก็ช่วงล่างตัวทั้งสองด้านขาวครับ แล้วให้คนที่ดูคลิปนี้ช่วยตัดสินใจนะครับว่า วิธีซักผ้าแบบนี้ ขาวพอไหมยังไงถ้าเกิดว่าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กินเที่ยวคุยกับกั๊มด้วยนะครับแล้วเจอกันวอล์กหน้าบ๊ายบาย